ถ้าถ้าเมื่อคืนนี่ไม่ตัดเองบ่
สวัสดีครับวันนี้อเน็กโซลาร์เซลล์ครับผมติดปั๊มน้ำบาดาลครับ
นี่ตัดเองบ่
ที่บ้านห้วยม่วงนะครับ
นาซ้าย
โอ้บ้านนาทรายครับ <laughs> นี่ครับผมปั๊มท่อสองครับ
ขึ้นมองนี่ก็ได้
ท่อสองครับผม ใช้สี่แผงครับ นะครับเจ้าของสวนทำมา ทำสวนนาข้าวโพดนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวออกนะครับแล้วก็มีสวนอ้อยนะครับ ผมพาไปดูกอง control นะครับ ตอนนี้ต้องเดินข้ามไปครับน้ำท่วม <laughs> ท่อสองครับผมอเนกโซลาร์เซลล์ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ เป็นปั๊มยี่ห้อรีเมนโต้นะครับ นะครับของแบรนด์โจไดนะครับ เจบี้ครับผม ก็ทีมงานครับหัวหน้าไก่ สี่แผงครับ พร้อมโครงขาตั้งครบชุดเดินสายร้อยท่อครับ ใส่กันฟ้าผ่าให้เรียบร้อยแท่งกาวอยู่ข้างล่างนะครับผมอันนี้ โวลต์มาที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับกินกระแสที่ สี่จุดเจ็ด แอมป์ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ สองพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ เดินสายร้อยท่อให้เรียบร้อยนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับอเนกโซลาร์เซลล์ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ นะครับ Facebook ก็ นายอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ YouTube ก็จะมีอีสานไทยเลยแล้วก็โซลาร์เซลล์ราคาถูกสุดคุ้มนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับราคากันเองสบายๆครับ ท่านอยู่ได้เราอยู่ได้แล้วก็โอเคครับ <laughs> ตอนนี้น้ำขุ่นนะครับอ๋อเริ่มใสแล้วครับเนาะเริ่มใสแล้วนะครับ ตอนแรกเป็นสีเหลืองเลยนะครับ อันนี้เริ่มใสแล้วครับผม หัวหน้าไก่อย่าลืมมาได้แล้วนะครับ ไม่ได้แถมนะครับ <laughs> แถมโลดบ่ <laughs> อันนี้นะครับ เป็นสวนนานะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ เอาวันนี้สวัสดีครับผม